สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับก้านกล้วยนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับภาคแรกนะคะ ตอนนี้เปิดมาค่ะ ก็เจอกับคุณนายแสงดาวนะคะ แล้วก็ก้านกล้วยในสมัยเด็กๆนะคะ ซึ่งก็จะมีย่าคนนึงนะคะ ที่ชื่อว่าย่าอะไรก็ไม่รู้ลืมค่ะ ซึ่งช้างย่าตัวนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าก้านกล้วยนั้นมีลักษณะดีหลังโค้งงอเหมือนใบก้านกล้วย ก็เลยให้ชื่อว่าก้านกล้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งฉากถัดมานะคะ ก็จะเจอช้างอีกตนหนึ่งหรือพ่อของก้านกล้วยหรือภูผานั่นเองค่ะกำลังสู้รบอยู่กับพวกทหารฝ่ายหงสาวดีหรือพายตาแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือตัดจบไปก่อน แบบว่าให้เรางงไปเลย แล้วก็จะตัดมาตอนที่ก้านกล้วยนี้กำลังเล่นอยู่กับเหล่าบรรดาเพื่อนๆทั้งหลาย แต่ไม่ใช่เพื่อนช้างนะคะ เพื่อนกบค่ะ ซึ่งในขณะที่ก้านกล้วยกำลังเล่นซ่อนหากับเหล่าบรรดากบนะคะ พวกแก๊งของมะโรงเนี่ยก็กำลังเล่นพวกแบบว่าอ่าเตะต่อย ซึ่งก็แบบว่านักเลงนิดนึงอะนะ แล้วในตอนนั้นนะคะมะโรงก็เบื่อกับการที่จะเล่นแบบนี้แล้วก็เลยไปเอากบของเพื่อนของก้านกล้วยนะคะ มาเล่นโดยการเป่าแล้วก็โยนไปโยนมาทำให้ก้านกล้วยเนี่ยต้องไปช่วยเพื่อนค่ะ และตอนแรกเนี่ยพวกมะโรงก็ไม่พอใจแล้วก็ได้กล่าวว่าว่าก้านกล้วยเนี่ยขี้ป๊อตไม่มีใครคบนะคะ แต่ก้านกล้วยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรจนมาล้อเรื่องพ่อค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็จะกลายเป็นว่าเป็นบทเปิดตัวของนาจิตฤทธิ์ไปด้วยเลยนะคะ ที่ลงมาเชียร์ก้านกล้วยนั้นตีกับพวกมะโรงค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยก็ขอข้ามฉากไปในตอนคืนเลยนะคะ ที่ก้านกล้วยนั้นได้ถามกับแม่ว่าพ่อของตนนั้นคือใคร แต่แม่เนี่ยก็ไม่อยากตอบสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพ่อนั้นไปเป็นทหารที่กรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เจอหน้ามาตั้งนานแล้วทำให้แม่ของก้านกล้วยนั้นยังไม่อยากพูดถึงสักเท่าไหร่ทำให้คืนนั้นนะคะ ก้านกล้วยได้ออกตามหาพ่อค่ะ แล้วก็ได้ไปที่ทัพกรุงหงสาวดีนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆค่ะ แล้วก็ได้ไปเจอกับงวงแดงนะคะ ที่กำลังนอนอยู่นะคะ แล้วก็ได้ไปถามว่ารู้จักพ่อของหนูไหม แล้วหลังจากนั้นนะคะ งวงแดงก็ร้องค่ะ ทำให้ทัพของหงสาวดีนั้นวุ่นวายมากๆเลย แต่วันนั้นก็บังเอิญบังเอิญเจอพวกของแก๊งของมะโรงด้วยนะคะ แต่ว่าก้านกล้วยนี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ วิ่งฝ่าไปเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปอยู่อยู่ที่ที่นอนของอ่าพระองค์ดำนะคะ เป็นซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่ก้านกล้วยและพระองค์ดำหรือพระนเรศวรนะคะ ได้เจอกัน แล้วกลายเป็นว่าในอนาคตก้านกล้วยก็ได้กลายเป็นช้างคู่บารมีของพระนเรศวรค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ก้านกล้วยก็ได้วิ่งหนีทัพหงสาวดีนะคะ แล้วก็ตกเหวค่ะ แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยด้วยความตกเหวก็เลยเจ็บขาไปหาของกิน แล้วก็ได้เจอกับชบาแก้วนะคะ ซึ่งชบาแก้วเนี่ยก็ได้พาอาสาเนี่ยไปส่งที่โขงค่ะ แต่พอกลับไปก็ไม่เห็นใครเลยค่ะ ก้านกล้วยก็เลยจำใจที่จะต้องยอมกลับมาที่หมู่บ้านหินขาวชบาแก้วค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของก้านกล้วยหรือ เจ้าพระยาป่าพงศาวดีนั่นเองค่ะ ตอนที่ก้านกล้วยนะคะ ได้อยู่ที่หมู่บ้านหินขาวก็ได้ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้รับเข้าคัดเลือกทหารไปเป็นช้างคู่บารมีของพระองค์ดำนะคะ แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงนะคะ ก้านกล้วยเนี่ยก็ได้เข้าไปเป็นรอบคัดเลือก แล้วได้กลายเป็นว่าวันนั้นได้เจอกับแม่ค่ะ แล้วทีเนี้ยก้านกล้วยก็ดันสติแตกวิ่งไปหาแม่เพราะว่าทางกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้จับแม่ของเขาไปนะคะ กลายว่าตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมากค่ะ พระนเรศวรจึงต้องลงไปแล้วก็กลายเป็นว่าพระนเรศวรเนี่ยน่าจะจำได้ค่ะว่าก้านกล้วยน่าจะเป็นช้างที่ตอนเจอกันตอนเด็กๆทำให้พระนเรศวรนั้นได้เลือกก้านกล้วยมาเป็นช้างคู่บารมีค่ะ ตัดมาในฉากของแม่และก้านกล้วยนะคะ ซึ่งแม่เนี่ยบอกกับก้านกล้วยว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่และอยากให้ก้านกล้วยเนี่ยออกมาค่ะ แต่ว่าก้านกล้วยเนี่ยก็ได้เลือกที่จะเป็นช้างทรงของพระองค์ดำต่อไป แล้วก็ได้ออกไปสู้รบรากับหงสาวดี แล้วก็ได้ทำยุทธหัตถีนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก้านกล้วยได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบมากๆ เพราะว่าช้างทางหงสาวดีนั้นก็คือตัวใหญ่มาก แล้วก็ด้วยความตัวใหญ่ของพี่แกนะคะทำให้ก้านกล้วยเนี่ยเหนื่อยไปเลยนะคะ แต่ตอนนั้นพระนเรศวรเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าก้านกล้วยนั้นเนี่ยได้ละทิ้งเขา ก็เหมือนกับการว่าก้านกล้วยเนี่ยก็ละทิ้งตัวเองด้วย จึงยืนหยัดแล้วก็สู้ต่อไปกับเราเถิดนะคะทำให้ก้านกล้วยเนี่ยฮึดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วในตอนนั้นนะคะก้านกล้วยก็สู้ขึ้นมาทันนะคะ แล้วตอนนั้นก็คือเจ้าพระยาหงสาวดีอ่านี่นะคะ ตัดมาที่หมวกของพระนเรศวรนะคะ แต่ว่าโดนแค่หมวกค่ะไม่ได้โดนอะไรทำให้พระนเรศวรเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะเข้าไปฟันที่คอของเจ้าพระยาหงสาวดีได้ทำให้นเรศวรเนี่ยค่ะสามารถปลิดชีพของเจ้าพระยาหงสาวดีได้ทำให้กรุงศรีอยุธยาชนะในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากยุทธหัตถีครั้งนั้นนะคะทำให้กรุงหงสาวดีนะคะ ไม่กล้ามาย้อมแย้มกับอยุธยาอีกเลยนะคะ แล้วก้านกล้วยเนี่ยก็ได้พระนามชื่อว่าเจ้าพระยาป่าหงสาวดีนะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์จวบจนปัจจุบันนี้ค่ะ และในฉากสุดท้ายนะคะ ก็จะตัดมาที่คุณนายแสงดา ชบาแก้ว และก้านกล้วยนะคะ ก็ได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์ค่ะ